สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับได้มีโอกาสนะครับเดินทางได้เดินทางมาเอว ตอนนี้อยู่ที่อ่างห้วยดินดำนะครับโอ้ยหัว กำกับกำ นะครับวันนี้มาเอวหายใช้แพหลวงนะครับ อ่าพอดีมีนัดครับ อ่า เอฟ ซี เฮานะครับ มาจากกรุงเทพ ครับโอ้เสียดายวันนี้อ่า นี่ไม่ได้ไปสักกำนะครับมีตั๋วอยู่สองใบ <laughs> จะได้ไม่ได้ไป แหมพลาดเลยนะครับ ให้เป็นอย่างวันนี้เรามาต้อนรับ เอฟ ซี เขาดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นหนังในแพ้นะครับ ว่า เป็นมากันกี่คนนะครับโอเคครับ อ่าพอดี
โอ้ถอดเสื้อเป็นอย่างนั้นนะ
ไปยัง ห้อน <laughs> ไอ้ใช้ไฟหลวง้
โอ อย่างนี้ครับ
นี่ปรากฏ
ปลากด
ปรากฏเป็นน้ำก๊ก เอาต้มยำน้ำใสหม้อไฟ
ต้มยำน้ำใสหม้อไฟเนาะเดี๋ยวจัดการเอาสุดยอดเนาะ
ครับ อันนี้ เชิงปลากาย
เชิงปลาไก่
ทอด
เชิงปลาไก่ทอดสุดยอดอุปกรณ์มีในเมนูอยู่ไหนนะ
โอเค ฮะ
ไม่ได้กินเหมือนแล้วน้อยเนาะ
<laughs> วันนี้ล้ำวันนี้ล้ำ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปบอกครับ ว่า เอฟ ซีเขาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวัตถุดิบเข้าครัวก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
หม้อไฟ
หม้อไฟ
เอาต้มยำแบบน้ำใส
ต้มยำน้ำใส
อ่า
ครับโอเคเดี๋ยวโตยไปดูตีแป๊ะครับ
โอเคจัด โอเค ไปครับเดี๋ยวพอแปลนะครับ อ่าตอนนี้ไอ้ใช้นะครับเปิดกระย่ายแพ เข้ามาโซนกลางนี่นะครับ อ่าพอฟังนี่ น้ำเริ่มลดละสงกรานต์นี่ถ่ายจะหมดแล้วนะครับเนาะ อ่านี่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ เจ้าอยู่นะครับแรงๆถ้าจะมี แขกขึ้นมาเอวนะครับ กันนักอยู่นะครับ วันนี้ขอเก็บบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
เดี๋ยวดูแต่งหน้าทาตากัน
<laughs> เอออย่างเอิ้นมาทาแป้งกำวะ
ถ่ายได้ไหม เร็วโหสู้สู้
<laughs> โอ้สุดยอดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม โอ้เพื่อนวัดก็มา นี่ ตรงสวัสดีครับผม
เพิ่งมาแพรวครับเพิ่งมาแพรว
เพิ่งกระแพว
ครับผมเพิ่งมาแพรว
แก้วน้อยไหน
นี่ขาดได้คือคนสำคัญ
มาสองอัน
ก่อนเปิ้วางเขามาทำได้ป้ากันเมื่อละมัน เล่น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 
ถ้ามีกรวันนี้แย่เลยอ่ะ
นะ
ถ้ามีกรวันนี้แย่แล้วนี่กรช่วยงานได้นักขนาดนั้น
บอกความเหรอ บอกความไปเหรอ
ออเดิร์ฟอยู่
โอ้
อาหารตามฤดูกาล
ไหน อะไรยังโอ้
ตามฤดูกาล
จุเออคือขนาด
มากอดด้วยนะ
ไหน ได้เพื่อนได้แป๊บ ก่อนทำกล้องแบบ เอออ่ะ นี่ เดี๋ยวเซียวก็ คิดถึงคิดถึง กี่เดือนแล้วไม่ได้เจอกัน
สามปีกว่า
ท้องเหรอท้องท้องหรือว่าไง
สามปีกว่า
ปีหนึ่ง
โอ้ยเพิ่งสิ้นปี
เออเหรอเออสิ้นปี
มาที่วัด
โอเคเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
โอเคแล้วไปเปลี่ยนชุดได้ละเดี๋ยว
นะครับอืม
หงจะลุมเรา
ก็หงอยู่แล้วเลย
วันนี้ไข่หมดแล้วนะตายละ
แย่
หยุดเลยวันนี้
หยุดไปเลยเนาะหนึ่งวัน ครับ
ไปไหนมาครับอาจารย์
โอ้ไปหลายปีไอ้ส่งแม่ขึ้นเครื่องแล้วกันลวด แม่ไปฮอลลีวูดอ่ะ
ใจ ขอแก้วน้อยหน่อยมึงเด้อ
โอ้นี่มีเบ็ดไหน
กระดาษทิชชู่ไปเลย
โอ้บัดเดี๋ยวนี้เปิดเปิดจอมเบ็ดแล้วเนาะ
กระดาษทิชชู่ด้วย
เปิดได้จองได้ตลอด
อ๋อ
มาเลยครับ
อืม
โอ้ยว่ากามหนอต้องเป็นวงมาตัวมันเด้อ
บรรยากาศเดี๋ยวแรงๆนะครับสมอนะครับ
มาแต่ประมาณกามใหญ่อยู่ว่ะ
นี่ชุดย่าง
นี่ชุดย่าง เนี่ยเดี๋ยวหมักเกลือผงชูรสพอจบย่าง
ได้กุ๊กเบียร์มาตัวช่วยก่อน ติดงานด่วน
โอ้ห้ามไอ้ตอนนี้แย่แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ เปิดเปิด
ฮะ
ไอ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 ชัย
พูดมีกะ อ๋อ
เฮ้ยไอ้กุ๊กใช้
ฮะ
ติ้วไปตัดกันนะ
เจ้าของ
ไหน
ติ้วไปเมื่อกี้ตัดกันนะ
ไม่ได้ยิน
เออเออ
อืม <laughs>
โอ้โหว่าไงนะ เออพูดกันมาได้แล้วนี่
กี้เนี่ย
ตะกี้เนี่ย
เนื้อ สายเนื้อ
นี่ชุดย่างนี่ชุดย่าง
บอกให้วันนี้ทั้งวัน เนื้อล้วนล้วน
ล้วนๆนะ
ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ครับ
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมง
นี่ต้อง หนองบัวแดง
กันเนี่ยหนองแดงอ่ะ
นะครับขอบคุณนั่น ปลาลิดปลาลิดครับเจ๊มันนะครับ อืมแดงไปหมด
นี่โต้โต้อยากกินนะ อยากกินเนี่ยโต้
เอ อ
ปิงปิงเออ
โต้
หวาน
เต่าลงมา
แกขึ้นไปเอาเอง
แล้วบะหมี่อันนี้อันนี้อันนี้เปิดบะหมี่ไผ่มานั่งแล้วมึงก็
นี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่
นี่เอาจองแล้ว
อ๋อโอเคบัจเจวันมาห้องกลางเต้นนอนแล้วผมมาร้องเพลงเยอะๆเนี่ยมันตายนะอยู่บันไดนะ
อันนี้เอานอนนี่นะครับ
ห้ามทายเอาคืนนะ หกหิมะลงเหรอห้ามทายเอาคืนนะ
น้ำปลาไหม
เออเออ
แบบว่าเอามาที่เพียมได้ป่ะ
เกลือแล้วนะ
เอาน้ำปลาหอมหอมหวาน
แต่หอมไหม อารมณ์ดีเหมือนเดิมไม่ก่อนเราไม่หัวนี่กัน
เด้อ
โอ้ใจดูแพ้แพ้หลวงมาดูแลกัน
โคนแน่
ให้
เป็นอย่างดีนะครับ
เอา สวัสดียำล้อมครับ
ครับเป็นทางการ
ตะกี้ถอดเสื้อ
อ่า
ใส่เสื้อหนัง
ห่อน
อ่อนนะครับบรรยากาศมันแต่ว่าโอเคแล้วตอนนี้อากาศกำลังดีแล้วเนาะ
แล้วแล้วนี่ไข่แมนยูไข่ลิเวอร์พูลไปฟักไฟนะ
อ่า <laughs>
แมนดีนะ
คนเดียวแล้วนะ
สามสามหนึ่ง
อ๋อ
อันหนึ่ง โอ้
ได้
นี่เนื้อวากิวนะคะ
เออเนี่ย
<laughs> ทุกอย่าง แต่ไตเข้าโกกัน
เดี๋ยว
ไปเขาโก้
ไฮไลท์อยู่พี่
ครับคุณ
อย่างเดียว
เออไส้อะ
ไฮไลท์อยู่พี่
เรียนอะไรอร่อยที่สุดนะกี่
ครับผม
ไส้เพียจีครับนี่ไปสิบคะแนนอีโด ไส้เพียจี นี่ละนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปเนื้อเปล่า
เหมียนแก้ห่วง
แดงแล้วนะครับตะวันกระกาบแก้วแล้วนะครับช่วงนี้
หากันจริงแล้วครับเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ครับครับครับ
นี่เนาะนี่เนาะ
ขอบคุณครับเหนียวไหม
เตะโคโก้ครับ งานนี้เตะโคโก้อย่างเดียว
โอ้มาจุเพียบกะอ๋อ
มาลื่นมาลื่น
จุเพีย อืม
อืม
ทำงานนักไหนกับพ่อคืนนี้
อืม
อยู่หัวหลอดเนอะถึงสองทุ่มเริ่มเดี๋ยวห้าโมงอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
คืนนี้ก่อน
ขอขออนุญาต
เตะโกโก้กัน โอ้โหนี่กับหมอสุดอันนี้
โต้ง โต้งบอกก่อนแล้วบอกโต้งบอกเลยมาเชียงรายเปิดสิ่งนี้
นักเรียน
เอ้ย
อะไรอร่อยที่สุด
นี่ไงต้องจิ้มบนล้ออ๋อ
เออ
นี่แน่นี่แน่
เกี่ยวปุ๊ดปุ๊ดอ๋อ
โต้งมาเชียงรายเปิดสิ่งนี้คือไส้เพี้ย
โอ้โห
ว้าต้องมันนั่นไปคมคมยังเข้าเอ้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
โหไอ้
ไปก่อน
เหนียว
มันจะ
มันยังบ่ได้แต่เลย
ต้องเอากรอบๆหน่อยกะ
ไม่ต้องต้อง
เดี๋ยวกัน
เอาเอาความน้อยไปย่างเกลือก่อน
อันนี้ อันอันอันนี้ไอ้ผมต้องแต่
ไม่ต้องให้ ต้องให้แห้ง
เออเอา
ลายเอาลายให้เขาละ
อ๋อ
เอออันนี้ไทยเห็นแน่นอนอยู่
เอาก่อนเหรอ
นี่
อืม
เกี่ยวบอกไหวบอกเนื้อมามือนะ
อืมร้อนยังเหรอ
บ่บ่บ่
หันก่อนตบโต๊ะเมินแล้วร้องอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ฮะนี่ไม่ไม่เอาเอา
ยัง
ผมจะมัด
เมาเมาอะไรไหน
อืม
ไม่ยากอะซับมันมั้งอะ
นี่กัน
เออเลยเดี๋ยวกัน เออขาดยังไม่ย่าง
ขาดเยื่อ
นะพี่ว่า เนื้อยังไม่ไหวเลยไส้ตาย
เอาไปไกลๆก่อน ผมจะเด่นใส่
อยากได้กับจักรยานนะ
เอ๊ะมา
กินมาได้
โอ้ยวาดเข็มเนื้อมได้
ขาดเจียหน่อย
ใจไส้เกี่ยว
อืม
แล้วเราลองพอไส้เราว่ะมันนี่จะเหนียวเลยมันนี่
อืม อืม
ไม่งั้น
อืม
มันเดี๋ยว
จิ้มหน่อย
อ่าจิ้มจิ้มหน่อย
อืม
ผมค่อย
อืม
ได้แล้ว
เออ เออ
สุดยอดใช่ป่ะ
เออ
สุดยอดในความเหนียวมาก
ย่างต่อโต้งโต้งขอย่างต่อ
ย่างมันกรอบ
แห้งเลย
ย่างมันกรอบหน่อย
ต้มต้ม
ย่างย่างย่างมันแห้งก่อน
เอายังอ่ะ
เพื่อนน้ำได้ป้ากัน
ยันยันประมูลคือเสียงลั่นลงแล้ว
ไหน
จะพร้อมแล้ว
อ๋อเดี๋ยวสักครู่สักครู่อืม
ก็บอกว่าขยับ
ขยับหน่อย
มาละหนึ่งเมนูนะครับอ่า ต้มยำปลากดแม่น้ำกกนะครับวังเขียว ขอบคุณทีมงานทางวังเขียวเนี่ยนะครับเนอไอ้หลัดไอ้แก่นไอ้ก้อนคุณ ครับ
วางกันเถอะ ไปกันนะ
เอามารีวิวเสียงเด็ดหน่อยเอา
มาแล้วกะเพชรเขาเออไอ้เพชรจะพูด
ฮะ
กรุงเทพจะหูจักแกหมด
ตี ไอ้ยันนี่เพชรเห็น
เพราะแกชอบขอถ่ายรูปเขาป่าเพิ่น
เออ อ่านมาได้ก็ส่งรูป
พร้อมได้นี่รถ
ส่งเบ็ดจำเบ็ด
ได้ส่งกับขวาหันจอมเจอ
นี่มาเอาก่อนเข้าพรรษาหน่อยสวัสดีครับพี่ โอ้สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับโอ้ไอเพชร เออ
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เว้ยมันรวมกันเว้ย
ฮะ
เอาเอาเอาแล้วพูดจะได้นะ
ลืมหยัง
ตัวลืมใบขับขี่
ออกมาเร็ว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 
ปั้นแหมบ้านฝนตกอีก ว่าละเอามานี่ล่างสองเสือแล้วหนาวเนี่ยมาได้ฝนตกตลอดอีกเพชร
กล่อมก้า
โอ้เจ๊น้อยสวัสดีครับ
ค่ะ
นะเอาใบ
ใบอะไรหยัง
ใบขับขี่
ใบขับขี่
โอ้ อันนั้นอันนั้นความเร็ว
เออความเร็ว
วันนี้เขาไปลำปาง
เออใบกลับปั๊บเออ
เฮ้ย
ความแตก
ใบขับขี่ไอ้
ความแตกตรงนี้แหละครับ
ลำปางลำปาง
บัดจ้า
โอ้มันเจ็บจริง
ไหน
ผมเจ็บลำปาง
ใจลำปาง
โอ้วันนี้มากันหลายที่หลายตังนะครับ ลูกแม่สายมาก็มีกรุงเทพก็มี อืม
เหนียวน้อยนะ
เอาเย็นๆเอาเย็นๆก่อน วันนี้ วันนี้จะมีคาราโอเกะด้วยกับหมู่ เริ่มละเริ่มละเริ่มละ โอ้นี่ก็บุหลวงใจเขาก็ไม่ได้ป้ากันเมื่อแล้วนะครับว่าโต้นี่นี่สบายดีเนาะ
สบายดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันพวกช่วงเรื่องการใส่หนูเนาะกับฟัน ไม่ลุยกันแน่นะครับ บรรยากาศกับทีมงานตั้งเชียงรุ่ง นะครับ เอาละไอ้ก้อนปล่อยของแล้วครับ ปล่อยของแล้วปล่อยของแล้ว วันนี้ก็มาหลายยุคนะครับ ยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์มา แปดศูนย์เก้าศูนย์ สองพันมาหมด
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
ย้ำคำคืนนะครับ
ฉันก็เจอ เรื่องราวเรื่องร้าย
มี บรรยากาศรอบ
แต่ทุก
ๆท่านแพ้หลวงอ่างห้วยดินดำ
เมื่อละว่าแค่กว่า
ฮะโอเคไอโอเคเหรอ
ครับผม
เออครับผม
ครับ
ม่วนนะม่วนเนาะ
ม่วนครับม่วนครับ
มันเหมือนป้ากัน
จะได้สยามมาเลยเนาะ
เนาะอาชญานะ
ครับ
อ๋อแม่นครับอย่างมันดังเลยนะครับ
คนเข้าภาษาค่ะ
อาชญานะแก้วมืดแก้วมืด ถ้าภาษาเดี๋ยวแก้วมืด
เข้าคุกไปหาเสมอวันไหน
เออเนาะ เออได้เจอกันอีกเสมอนะครับอาชญาเออ อ้าว น่ะ หลายยุคหลายสมัยนะครับเพลง เมนูก็มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ต้มแซ่บต้มขม ทยอยมาแล้วครับ นะครับยามค่ำคืนนะครับ จะได้ทีมงานเราหลายๆคนที่เชียงรุ่งนี่ไม่ได้มาตัวนะครับเนอะนะครับ คืนนี้ ลิเวอร์พูลปะทะแมนยู
เรื่องราวความรัก ทุกลมหาย
อืม ผมจะได้เจ้หน่อยติดใจผมละตั้งแมงจร <laughs> ก่อนไม่ได้มา
เอามันแบบ
ฮะ
ไม่ได้มา
ไปตามยังจอน
<laughs> หายวิทย์ นี่แสดงว่าลักลับนี่นะ
ก็จะได้มาตัวนี้
อ้าวเมนูนะครับ ยำค่ำคืนมาโอ้เจ๊หน่อยเดี๋ยวได้ทอดแล้วเนาะ
โอ้ได้ถอดได้ถอด
โอ้เดี๋ยวใจเย็น
ว่า สายกว่าจะตั้งได้อย่างนี้นะ
<laughs> เออมาติ๊กติ๊กลาน
กว่าจะได้ตัวกว่าจะได้ตัวบินไม้นะโอ้
อ่า
อันนี้อย่ามาตั้ง
อืม เออ ก็ อืม
น้ำเหือยันให้กับ
เนาะ มันได้ไปตั้ง นั่นมาเหมาะนั่น <laughs> โอ้ได้ถอดได้ถอดแน่นอน ได้ถอดกับยาฆ่าเชื้อ
อันนี้ว่า
<laughs> โดมาติ๊กติ๊กล่ะเออโด ปาดโค
ดูดูดูข้างบนข้างบนดูเลย
อืม <laughs> แสดงกันลักลับไปนี่
เอ๊ะไปตามยังจอน
<laughs> ไอ้จอนนี่
รอตั้งเสียงเนาะ
อะไรนักอ่ะ
อันนี้มันว่าหากินหลอกลวง
อืม <laughs> กินลักลวง
หล่อล่อลวง
เออ แม่นถ้ามันจุมันก็ไม่ได้มะ ฮะ โอ้นี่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 ของแต้อืม <laughs> เออ วันนี้ มีเมนูยำดึกนะครับอืมดู <laughs> เจ๊น้อยตี้ทุกๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเมาอีกก่อนเนอะ <laughs> ที่แมงจอนี่มันจะธรรมดานะครับอืมเมาหัวหมดอ่ะ
มันมวยเนาะ
ฮะโอ้ยล่ะ
มันมวยเนาะ
โอ้ หีดแมงจอนไปสอนมันเต้นอย่า <laughs> อ่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะครับเมนูยำดึกนะครับผมอืม <laughs> เจ๊น้อยติดใจแล้ว <laughs> แล้วก็เมาเก็บแมงจอนมาครับนี่ <laughs> สาวนกด้วยกันเก็บเนอะมันได้ทอดง่ายๆนะ <laughs> อืม ดู <laughs> ตาลาย ถึงว่าแล้วเก็บแมงจอนจะธรรมดา นะครับอืม บรรยากาศบนสันอ่างนะครับห้วยดินดำนะครับโอ้ยใส่เป็นประดับประดาไฟ สุดยอดนะครับ โต๊ะมีรองรับนะครับนักท่องเที่ยวนะครับปัลเลอร์นะครับเนอร์ ถ้าไข่มาแบบครอบครัวนะครับมากันหลายๆคนนะครับนี่นะครับเจอที่แพนี่นะครับมีคาราโอเกะพร้อม นะครับ
นานไปแล้ว
นี่ ละอ่อนยุคสองพันกันล่องจากแต่เพลงนะ
น้องแก้วฉัน จำได้ไหมแล้วกันนานกี่วันไม่น่าสงสารเสียนี่ก็เลยโอ้ทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ
<laughs> เก่ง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  เออ อ่า
น้ำตาที่ไหล
อันนี้ลูกเขยเจ๊หน่อยนะ <laughs> เก่ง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 สุดยอด
แต่ก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
เออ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 
ถ้าคนร่ำรวยก็อาจจะมี
ไอ้ก้อนสองกันนะ
ทีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้ง
บรรยากาศ บรรยากาศก่อนเข้าพรรษานะครับ
ที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า
โอเค เออเออ
ที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
เดี๋ยวนะครับไปใส่ตุ้มหูด้วยนะ
ให้เธอมีใจ บอกกันสักหน่อยเวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
อ่ะ อ่ะ
โอ้
อ๋อ
เหมือนดังโลกนี้สักคน
ครับ
ครับ
มาเพื่อน
โอ้วันนี้ สุดยอดครับวันนี้มาไอ้ไอ้เขามาแอล นี่ครับ นี่พี่สาวพี่สาวพี่สาว
ไว้ครับ
อันนี้อันนี้พ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวง
โอเค ยอดเดี๋ยวเพื่อนมาหาเพื่อนมาเอว อ๋อ
พูดอย่างช้ำชอก
เออ ได้เลยครับโอ้
ไม่ เธอ
สุดยอดสุดยอด
คนที่รักทำไมไม่บอก
เอ้ย บรรยากาศนะครับเด้อ
เธอ ความ
สวัสดีครับ
ลงเดินตามลวง
มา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 ก่อน
จะลงใจ จริง
เฮ้เฮ้เฮ้
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปแล้วพักอยู่บ้านมัน
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด
พอไปถึงบ้านก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้ตาม
หลานเบาเนาะเพลงได้หมดได้เอ
ขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจะกินก็ต้องรออยู่ในห้องนอนให้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เออ เออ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  ครับ นี่ได้บรรยากาศ
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากบ้านไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้เสียงอะไรตุ๊บตุ๊บตุ๊บแกจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊บตุ๊บก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊บโตจะกินก็คือจิ้งจกเฮ้ตุ๊บโตก็คือตุ๊กแก
เออเจ๊ไว้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊บโต จิ้งจกส่วนตุ๊บโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊บโตจะกินก็คือจิ้งจกเฮ้ตุ๊บโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊บโต เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกจังเลยน่ากลัวแต่ก็เคย รู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็คำไอ้ที่ว่าจิ้งจกตัวตุ๊กโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือโตโต
นักร้องนักร้องอยู่เวลา
โตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือโตโต
โอ้โหนี่หมดกันนะครับก่อนเข้าภาษาเด้อ สากลก็มาครับ
But I just to talk
ฮะ ต้องหาไปก่อนเนี่ย ก่อนเพลงนี้แปลว่าอย่าง
And now,
เพลงนี้แปลว่าอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
and now,
ก็เราแปลว่าฉันรักเธอ ไม่อ๋ออ๋อเขาเขาไม่ต้องดูเนื้อ <laughs> ว่า
sometimes you make me win someone when you try.
โอ้เก่งแต่เฮ้ยหลานมาเขานี่โอ้สุดยอดนะครับ
ว่าใครกำลังร้องเรียกอยู่ อยากให้ได้รู้ ว่าใจของฉันมันจะขาด
โอเคก่อน
จากคำก็ทำ
สุดยอด
ที่ตอกย้ำว่าฉั
ไอ้น้องพวกเจอกันน้อยหลวง
น มันต่ำเกิ
โอเค ของแท้
น
เดี๋ยวเขาจะไป
มันไม่รู้
เออ อันนี้อยู่ไทยไทยหลวงไทยไทยเหรอ
สมองมันจะคิดไปร้อย
ไทยเหรอ เออจำได้
จากรักเธอ
เฮ้ยน้อง
ก็กลายเป็นเช้าเช้า
อันนี้อยู่ห้วยดินดำ
ซ้ำซ้ำซ้ำฉันก็หัวเราะ
แต่ ไอ้
ไม่คิดว่า
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวไปพอคนที่นอนก่อนวันนี้เขากางเต้นกันเอาบรรยากาศนะครับเออ โอ้เพลงก็ม่วนเนาะ อ่า คนรับก็ได้รับคนกางเต้นก็ได้กางเต้นเนาะ <laughs> โอเค กางเต้น เอาง่ายไปไหนวะ
นอนในรถครับ
โอ้
นอนในรถง่ายกว่า
กลัวฝนตก
กลัวฝนตก
นี่นะครับบรรยากาศ
ดูลมมันลมดูของพี่โต้งนี่
ฮะ
ดูของพี่โต้งนี่ไม่ต้องกลัว ทับไปก่อน
ต่อทับไปเนาะว่าอะไรปิวลูกๆเนี่ย ครับเดี๋ยวไปพอ
ไม่ได้
ฮะ
จะมานอน
ไหน เราอาจจะมานอนนะครับคืนนี้ ไปพอเปิดวัดก่อน ซามาแต่ไก่ ไปพอกันเนอร์ อ๋อลมเย็นสบายนะครับอยู่บน อ่างห้วยดินดำนี่นะ โอ้โห น้ำหนักร้อยไป เต้นกระยึกกระยึกอีกเนาะ นั่นละไอ้วัดเขานี่รับละ เพื่อน รับแล้วเหรอ อ๋อน้ำหนักร้อยไปเต่งเลยนี่กระยึกกระยึกเนาะ ลมแห้งครับ โอ้น้ำหนัก แปดสิบกิโล ดิ้นขยึกขยึกอยู่ ลมแรงลมแรงนะยุงหมีนะครับอืมช่วงนี้ บรรยากาศครับ แล้วมันผูกกับเจ้าเขาจะเก็บกันกำ ไปเลยไปเลยไปเลยไปยังไปเลยครับ เออ โอเคครับผมบ๊ายบาย นี่เอียกอ่ะ รถเป็นคนเล็กอ๋อไอ้ต้องมาไหน พอตอนนี้ใส่ยมรับนี่ เดี๋ยวทำกึ่งอยู่ สั่งได้เลยนะครับ ออเดอร์ แต่ข้าวสารนี่ผมขายนะครับเออเรา นี่ก่อนมาทำคลิปก่อนนะครับ โอ้โหถ่าย มีกันกางเต็นท์นอนกัน สบายสบาย อันนี้มาสูบซามอย่างกันดิ
ว่าจะนอนตรงไหนดี
อ๋อน้องมุมไหนดี อ๋อ
ลมดีเนี่ยเนาะ
เนาะ สุดยอด นี่เราไอ้ นี่นี่ซุ่มซุ่มนี่มี เออเต้นมากลางแล้วก็ โอ้นะครับเสียเพชรเจ๊น้อยบุญนะครับปรึกษากันอยู่ไอ้นอนตรงไหนดี พูดไอ้โอ้เดี๋ยวพูดนะมีอันนี้เลยเขาทานเนาะ <laughs> บรรยากาศโอ้ลมแห้งนะครับลมแห้ง โอเคนะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนเจ้าหำกำนะครับแล้วก็จะไปลุยดอยหลวงตัว แล้วก็จะไป อ่ามีเมนูนะครับจากน้ำกกนะครับ <laughs> โอเค ครับผม เยี่ยมนี่เจ๊หน่อยสุดยอดสุดยอดสุดยอด เยี่ยมเออครับผม <laughs> อันนั้นหลังก็หัว <laughs> โอเคเออครับผมเก็บบรรยากาศนะครับ เขาบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
ใช่
มา
ไปกางเต็นท์
โคตรอะเมา
ที่รัก
เดี๋ยวจะไปนอน
โอเค มากางเต็นท์กันเถอะเฮ้ยเฮ้ย เกิดมาจากนี่ ก่อนนอนไหน รถในรถไอ้ไป
ไปได้ไง
ฮะ
มาได้
เอ๊ะ ไปก็นี่ไปก็ โอ้นิ่มสิเว้ย ป้ารอยผ่านกะ อุ้ย โอ้ตังบนนี่พี่นิ่มซิวเนาะ ป้าต้มเจธรรมดานี่ ไหนขอของเขามา อันนี้ฟรีฟรีซีซั่น
อืม
เออเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มาลี
แกกว้าง
เจอพี่มาลีพูดเรื่องเนาะ โอเคครับคืนนี้เขาจะนอนกันนี่นะผูกพระเจ้า ครับค่อยมาปิดคลิปกันเนอร์นะครับบรรยากาศ ยามค่ำคืน ลมเย็นสบาย เออเจ้านี่ตีห้วยดินดำนะครับคืนหลังจากหลับนอนกันแล้ว ฝนก็ตกเล็กน้อยยามดึกนะครับ ครับเดี๋ยวเขาจะคงจะไปตีดอยหลวงต่อนะครับเนอนี่นะ เห็นละคน ไอ้เวทไอ้ก้อนเขา ไหน รู้ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับเจอกันดอยหลวงต่อเลยนะครับมีเมนูเตรียมรอไว้ให้ละ โอเคนะครับตะคืนก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับในหมู่ปะหมู่ไอ้ก้อนเขา ไอ้เวทเขานะครับไอ้วัดเนาะไอ้เดชไอ้ต้งเขา มันไม่เอวหาไอ้เพชรเขานะครับ อันนี้ก็กลับมาหมดละ แต่ทีมงานทั้งเพจเดี๋ยวเขาจะไปลุยด้วยลงตัว โอเคนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เสียงมันซึ่งจะเป็นวัดน้อยๆ เอาตะคืนฝนมันตกฝนมันสาดใส่ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่แนะนำก็คอยติดตามนะครับเนอะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก แห่งช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับโอ้ต้องขอบคุณที่ใช้กับแม่บ้านบนนะครับเจ้าของไฟหลวงด้วย เห็นนะครับคลิปหน้าครับป้ากับเมนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ